สวัสดีครับวันนี้ก็ ช่วยกันทำ ที่จอดรถสำหรับลูกค้าที่มา หมูป่าคาเฟ่นะครับ <coughs> ก็ เพิ่งจะเสร็จนะครับ วันนี้ก็ได้สตังค์กับจุมงมาช่วยกัน นะครับ ก็ น่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า เดิมทีนั้นมันจะเละๆแบบนี้นะครับ ที่มันจะเละๆนะครับ ตอนนี้ก็ พอได้จอดรถได้อยู่ประมาณสัก 1 2 3 4 5 6 คัน 6 คันนะครับ ที่ เอาหิน คุกขนาดเบอร์ 3/4 หินภูเขานะครับ มาปูนะครับ เราทำตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ นี่ก็ ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับ ถ้าตกมาอีกก็คงจะเละอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ แต่ท้องฟ้าก็แดงๆมาอยู่นะครับ ถ้าแดดออกจาก3วันนี้ก็ดินก็น่าจะแข็งหมด นะครับวันนี้ก็ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะครับ ที่มา ทานกาแฟหรือทานอาหารที่ร้านนะครับ นี่ก็ทำให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับเนาะ นี่นะครับก็มาถึงก็จอดรถตรงนี้ นะครับ แล้วก็ เดินเข้าตรงนี้ได้เลย นะครับ เดินเข้าตรงหมูป่าคาเฟ่ได้เลย มาถึงก็จะเห็นหมู นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ เงียบๆดีนะครับเนาะ มีที่นั่งมีอะไร นะครับตอนคืนนี้ก็จะ ดูดีหน่อย เพราะว่ามัน มีไฟเนาะ นะครับ ตอนกลางวันก็ดูดีอยู่นะครับ <laughs> นี่นะครับหมูป่าคาเฟ่ บรรยากาศตอนคืนนะครับ ไฟใคร ก็ สามารถมานั่งแวะ ทานข้าวทานกาแฟได้ นะครับ มันเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ หมูป่าคาเฟ่นะครับนี้เราก็ พร้อมนะครับที่จะ รองรับนะครับ ลูกค้าทุกท่าน ที่จะมาอุดหนุนที่ร้านหมูป่าคาเฟ่นะครับ ท่านไหนที่อยู่ในเขตสกลนครก็ อยู่หลังโลตัสกกส้มโฮงนะครับแวะมาได้ หรือจะโทรมาสำรองที่นั่งก่อนได้นะครับ หรือสอบถามเราก่อนได้นะครับที่ 0874916629 นะครับผม เนาะ โทรมาสั่งก่อนได้นะครับบรรยากาศตอนคืนก็ จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องนิวเขาตกแต่งด้วยไฟ นะครับ ตกแต่งด้วยไฟ มันก็จะดู บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เมนูเราก็มีหลากหลายเมนูเลยนะครับ เมนูแนะนำทางร้านเราก็มีนะครับ ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ ให้กับกาแฟกกอกด้วยนะครับผม สวัสดีครับ